สวัสดีจ้า Fc ทั้งหลายของคนบ้านๆสาวบึงกาฬพลัดถิ่นเนาะจ้า มื้อนี้เดือดอีกแล้วจ้าพี่น้องเดือดอีกแล้ว บอสบิ๊กเดือดบักอย่างคักมื้อนี้ผู้ใดเห็นแหน่ผู้ใดได้ไปเบิ่งไลฟ์สดบอสบิ๊กแหน่ บอสบิ๊กเดือดแฮงตอนแรกบอสบิ๊กออกมาไลฟ์สดเว้าเรื่อง จะร่วมงานกับซองดูฮีโตเกียวมิวสิค X ซองดูฮีรถแห่เออเพิ่นเว้าไปเนาะก็ฟังเพิ่นไปก็ว่ามันสิแค่ออกมาเว้าเรื่องรถแห่มันมีประเด็นที่เพิ่นได้ออกมาเว้าเพราะว่าหยังติมี Fc คนหนึ่งเป็น Fc ที่เพิ่นให้แสงเพิ่นเว้าเดะนี่เพิ่นให้แสงให้ค่าให้ให้ Fc ของโตเกียวมิวสิคทุกคนได้รู้จัก Fc คนนั้นว่าเถาะเออเป็นทุกคนในโตเกียวก็จะรู้ดี Fc ของโตเกียวจะรู้ดีว่า Fc คนนั้นคือไผ Fc คนนั้นพอเพิ่นรู้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะไป X กันกับซองดูฮีแล้ว Fc คนนั้นเพิ่นบ่มักซองดูฮีเพิ่นก็เลยไปโพสต์เฟซบุ๊กว่าเอ๊ะอะไรยังไงถ้าเป็นแบบนี้ถ้าไม่พิจารณาก็จะบ๊ายบายค่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะอันนี้คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กเพิ่นเว้าเนาะจ้ะอยู่ในไลฟ์สดบอสบิ๊กก็เลยขึ้นไฟลุกไฟลามเลยจ้ะว่าฉันให้แสงกับเธอเธอจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ฉันสามารถที่จะล้มเธอภายในวันนี้ได้เลยว่าซั่นเด้เพิ่นว่าบ่ซั้นเชิญคุณไปเลยคุณจะมาก่อม็อบก่อวอร์ดให้ Fc ทั้งหลายมาถล่มฉันบ่ได้เธอบ่รู้ดอกว่าฉันต้องแบกรับอิหยังเธอเป็นแค่ Fc เธอบ่ต้องมายุ่งมายากนำฉันบอสบิ๊กอันนี้คือคำบอสบิ๊กเพิ่นเว้าเดะนี่แต่ละมื้อแต่ละเว็นที่เธอเฮ็ดอยู่นี่เธอเอาคลิปฉันไปหากินนี่เธอได้เดือนละเท่าใดเธอควรจะรู้เธออย่าสิมาแสดงเดือดบักอย่างคักเลยพี่น้องเดือดอย่างคักอย่างแฮงสาวบึงกาฬไปเบิ่งไลฟ์สดสาวบึงกาฬก็ตกใจผู้ใดน้อบาดทีนี้บอสบิ๊กให้คำใบ้มาว่าบอใบไม้ว่าซั่นเพิ่นว่าจ้ะ Fc คนนั้นเป็นบอใบไม้เอออ่าคันเป็น Fc โตเกียวมิวสิคก็น่าจะรู้เนาะจ้ะว่าบอใบไม้คนนั้นเป็นไผ บอสบิ๊กถึงกับเดือด เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนสร้างขึ้นมาให้แสงขึ้นมาแล้ว จะมาเหยียบย่ำเฮ็ดให้คนมาถล่มค่ายได้จั่งใด คุณต้องโพสต์ในสิ่งที่ดี บ่แม่นมาโพสต์ให้คนมาดราม่าค่าย อันนี้คือคำเว้าของบอสบิ๊กเนาะจ้ะ ไปฟังคลิปกัน
เมื่อเช้ามี F C F C ก็ F C ของค่าย โพสต์ขึ้นมาอะไรรู้ไหม เอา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 รถแห่โตเกียวขึ้นเป็นอย่างนี้วะสั่นถ้าเป็นอย่างนี้จะเลิกติดตาม คุณรู้ปัญหาของฉันหรือเปล่าคุณถึงจะมาโพสต์อย่างนี้ โพสต์ให้คนมาบ้าฉันทำไม คุณเป็น F C ที่ฉันยกย่อง ฉันยกย่องเธอออกสื่อออกช่องฉัน ฉันไลฟ์สดย่องเธอ แล้วมือนี่เธอมาไลฟ์เธอมาโพสต์บอกว่า รถแห่โตเกียวทำไมเป็นแบบนี้ คนดูเจ็ดพันเขาเข้าใจหมดเห็นไหมเห็นไหมตอนนี้เขาเข้าใจแล้วเห็นไหม โพสต์แล้วก็คอมเมนต์ว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ขอบายบาย เชิญ เชิญ ฉันแบกรับคนเดียวทุกอย่างในการแก้ปัญหา เธอเป็น F C คนเดียวที่มีแสงมีซีน เธออย่ามาทำอย่างนี้กับฉัน
ผู้ใด
บอไปไหม
อ๋อ
บอกว่า หมายถึงว่า
บอกว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะ
บอยไม้บอกว่าอะไร
บอกว่า เป็นยางรถแห่โตเกียวมิวสิกต้องไปร่วมกับอันนั้นอันนั้นอันนี้ ก็บอกว่าจะเลิกติดตามแล้ว แล้วก็ทำโพยให้คนแบบ แล้วก็ไปแชทกันว่า ถ้าเป็นอย่างนี้จะเลิกติดตามผ้ามูแบบจีให้เลิกติดตาม
เลิกติดตามเพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่ารถแห่โตเกียวมิวสิกนี่ จะไปใช้ว่ารถเขารถเขาถือขายกันบอแล้วเขามันจำเป็นเขาเลยเอาสิต้องใส่รถแห่ของซองดูฮี่เขาต้องเอารถแห่ซองนี้มาแห่แล้วตัวเขาเป็นคนร้อง แล้วก็ไปโพสต์ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะสิเศร้าติดตามสิบายบาย นี่กูเห็นครั้งแล้วนี่นี่ ก็ภาวนานะ ถ้าไม่ทบทวนบายบายค่ะ เออคุณมีซีนมีเสียงเพราะตรงนี้
การ
คุณอย่ามาพูดแบบนี้ คุณมีซีนตรงนี้ได้ ฉันก็ดับคุณได้ คุณหากินกับฉัน คุณได้เงินรายได้เท่าไหร่ แต่ละเดือน คุณอย่ามาเป็นแบบนี้
เราก็
ฉันดับคุณได้ภายในวันนี้เลย บอกให้คนเสาติดตามก็ยังได้ เพราะว่าอะไร คุณหาเอาคลิปฉันไปหากินแต่ละวันนี่ มันใช่ไหม